อย่าทำลายผู้หญิงต่อหน้าผมอีก
สุภาพบุรุษอย่าว่าแต่พี่สาวแกเลยแม้แต่แม่แกแกก็เห็นใช่ไหมฉันทำอะไรกับแม่แกได้บ้างหยุดครับ
ถอย
ถอยครับ
ถอยถอยทำแม่กูเหรอ
ไอ้พลหยุด ถ้าไม่หยุดฉันยิงกระบาลแกแน่
เอาดิจริง ท่านจรินไม่กล้าทำอะไรผมหรอกเพราะท่านจรินมีผมเป็นลูกชายคนเดียวท่านยังต้องใช้ประโยชน์ผมอีกเยอะ
แกอย่าคิดนะ ว่าตัวแกเองสำคัญ ไม่เลยเลือดก้อนเดียวฉันจะตัดทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้
ดี ผมก็อยากให้ท่านมีลูกใหม่จะได้เลิกใช้นามสกุลท่านสักที
โอ้โหดีมากแกตาย
อย่าทำพลค่ะพี่ขอร้อง จริงค่ะ พ่ออย่าทำพลนะคะ
ที่ฉันมาเนี่ยนะ เพราะฉันจะมาบอกแกว่า แกควรที่จะเลิกคบกับผู้หญิงที่แกพาไปที่ร้านอาหารได้แล้วนะ
ทำไมผมต้องเลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นด้วย
แกเป็นลูกชายของรัฐมนตรีแกจะคบผู้หญิงที่ไหนมั่วๆไม่ได้ ฉันอุตส่าห์ปูทางให้แกเล่นการเมืองตามรอยของฉันเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงที่แกจะคบมันจะต้องสร้างเสริมลักษณะภาพลักษณ์ให้กับแก
ปัญญาอ่อน